สวัสดีพี่ทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้พามาชมกฐินห้าแปดนะครับฉายาห่มคลุมนะพี่ ราคาไม่แรงนะครับจับต้องได้นะพี่เก็บได้นะครับ อนาคตไปไกลแน่นอนครับพี่พามาชมความคมและความสวยกันครับผม มีเก๊ด้วยนะครับพี่รุ่นนี้ดูต้องดูดีๆนะครับ นี่นะครับผม ตาคมหน้าคมคมหมดทุกอย่างเลยครับพี่
เอาไป
สวยมากเลยครับ
ใหม่
นี่นะครับตอกโค้ดวตกนะพี่ตรงนี้นะครับ
ขึ้นขั้นอะมันมีโอกาส
นี่นะพี่ ผิวเรียบตึงนะครับตัวหนังสือคมชัดนะครับต้องแบบนี้ครับพี่ของแท้นะครับ นี่ครับผม ของแท้ครับ หรือใครสนใจอยากบูชาสอบถามผมได้นะครับพี่ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ